มาเจออีกแล้วนะครับ ลูกค้าทุกคนที่ติดตามทางช่องของเรานะครับ มาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองนะครับร้านเราจะขายเฉพาะกางเกงยีนลีวายมือสองแล้วก็ขายเฉพาะรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นเดียวเท่านั้นไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยนะครับ ลูกค้า มาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองตัวนี้เป็นสีบลูยีนเข้มๆนะครับ อีกหนึ่งตัวจากทางร้านของเรา นะครับผมเนี่ยครับมาดูดูสีด้านหน้าแล้วก็ดูสีด้านหลังนะครับ ขนาดตาม ตัวทีครับกางเกงตัวนี้นะฮะรหัสสามร้อยนะครับ ขนาดวัดจริงเอวสามสิบเอ็ดยาวทั้งตัวสามสิบเจ็ดปลายขาแปดนิ้ว ราคา กางเกงตัวนี้นะครับ ราคาเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับกางเกงตัวนี้ราคาเก้าร้อยห้าสิบบาทครับผมท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามพูดคุยกับทางร้านของเราได้นะฮะที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้าพูดถึงกางเกงตัวนี้สวยสมบูรณ์แบบนะครับ ครับผมหนึ่งห้าหนึ่งเก้าห้าสองห้าเนี่ยนะฮะตามเบอร์โทรนะฮะศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้าทางร้านเราจะมีแอดมิน คอยตอบให้บริการนะครับ ตลอดเวลาทำการนะครับ ลูกค้า เนี่ยนะครับ ดูสีด้านหน้าและด้านหลังสวยนะครับ สมบูรณ์ฮะกางเกงตัวนี้นะครับ ป้ายแคร์จะโดนตัดนะครับ ลูกค้าป้ายแคร์โดนตัดแล้วก็ตะเข็บนะครับ ตะเข็บก็โดนตัดนะฮะเนี่ยนะครับ ตะเข็บโดนตัดแต่ก็เรียบร้อยดีนะครับเนี่ยเรียบร้อยดีก็เหมือนกับการเย็บใหม่นั่นเองนะครับ ก็เรียบร้อยดีทุกอย่างสัดส่วนทรงสวดทรงสวยทุกอย่างนะฮะเห็นไหมครับ สวยเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าเจ้าของเดิมทำไมเขาต้องตัดนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจตรงนี้แต่กางเกงยังสวยทุกอย่างเขาอาจจะปรับเปลี่ยนให้เข้า กับรูปทรงขาเขาละมั้งแต่ก็สวยเรียบร้อยดีทุกอย่างนะฮะแล้วก็กระดุมตรงนี้นะครับ กระดุมตรงนี้จะเป็นกระดุม พลาสติกครับผมไม่ใช่กระดุมของรีวายนะที่เป็นเม็ดเงินหรือว่าเป็นของไอ้ ตะกั่วนะฮะแล้วก็ซิป ซิปจะจะเป็นงานซิปนะครับโทษทีครับกางเกงยีนรีวายรุ่นห้าศูนย์หนึ่งเนี่ยจริงๆจะไม่มีงานซิปนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นซิปเจ้าของเดิมน่าจะชอบแบบซิปครับไม่ชอบกระดุมนะครับตรงนี้ก็ท่านไหนรับได้ก็ ติดต่อสอบถามกันมาพูดคุยกันได้ครับ ไม่ซีเรียสครับผม ก็คือจะเป็นงานกระดุมเนี่ยก็ใส่ได้ตามปกติเย็บดีเย็บดีเหมือนเดิมนะใช้งานได้ดีตามปกติทุกอย่าง เป็นงานกระดุมพลาสติกแล้วก็จะเป็นงานซิปปลายขาโดนตัดป้ายแคร์โดนตัดนะครับกางเกงตัวนี้ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ทางร้านเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าอยู่สามคนนะครับรวมทั้งตัวกับผมเอง หรืออยากจะโทรหากับผมพูดคุยกับผมก็ยินดีครับเบอร์โทรผม ศูนย์ แปด หก แปด แปด เก้า สอง แปด ห้า หก คือผมเองจะเป็นบริษัทรับงานนะครับเป็นบริษัทรับเหมางานนะฮะก็ผมมีเวลาผมก็จะมานั่งนั่งทำคลิปอย่างเงี้ยให้กับทางครอบครัวนะฮะ เพื่อหา รายได้เสริมให้กับทาง ลูกๆที่อยู่บ้านนะครับก็จะได้ทำกันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ครับผมกางเกงตัวนี้นะฮะ ราคาเก้าร้อยห้าสิบบาทรหัสสามร้อยลูกค้าท่านไหนท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้แจ้งรหัสสามร้อยเอววัดจริงสามสิบเอ็ดยาวทั้งตัวสามสิบเจ็ดปลายขาแปดนิ้วราคาเก้าร้อยห้าสิบบาทป้ายแคร์โดนตัดตะเข็บโดนตัดกระดุมเป็นพลาสติกแล้วก็เป็นงานซิปครับใครรับได้ติดต่อเข้ามาพูดคุยครับยกหูเข้ามาครับพูดคุยกันได้ครับขอบคุณที่ไว้วางใจครับผม